มาอยู่ในงานครบรอบ เก้าสิบ ปีของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวร้องเพลง ให้ฟังก่อนร้องกับ ร้องกับพี่ชัยศักดิ์นะคะ คุณชัยศักดิ์นะคะ ท่านประธานค่ะ ขอลาแล้วโดม โอ้โดมเอกแดนแคว้นธรรม แคว้นใดไม่ปานหวานช่ำเหมือนกับแคว้นธรรมคำไทย เมื่อมาเข้าฝัน ฝากฝันผูกพันฝังใจ ฝันลอยเคลื่อนพลอยผลักใส ผู้ยังช้ำใจ เกินกลั้น
ขวัญเอ่ยเพียงไม่ พลาดไปประหนึ่งเป็นครูโดมอย่างรอที่รักอยู่ รอดูน้ำใจก่อน จำปีเป็นใจ บ่วงอาลัยหนึ่งสมรยังเฝ้าคอนฝันอ่อนคืนโดมก่อนเถิดน้องเอ๋ย
หวังลอยคล้อยไป ตัดใจจากโดมขอลา แม้โดมจะยังรักข้าเหมือนเจ้าพระยารักเธอ อยู่ใหญ่เพื่อนมา ต่างเดินดุงเพลินพิมา ฝันลอยเลื่อนพลอยสถาน ทุกสิ่งขอสารสมสาร
ขวัญเอ่ยเพียงไม่ พลาดไปประหนึ่งเป็นครูโดมอย่างรอที่รักอยู่ รอดูน้ำใจก่อน แดนโดมเรียกมีร่องจำปีคืนสมรยังเฝ้าคอยฝันอ่อนคืนโดมก่อนเถิดน้องเอ๋ย ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ เพิ่งต่อกันเมื่อวานนี้นะคะ ก็ ท่านประธาน
เพลงรักเพลงรัก
<laughs> ท่านประธานพูดอะไรไหมคะ
คงไม่พูดแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะตอนเปิดงานครับ
อ๋อค่ะ <laughs> ค่ะก็มีอีกหนึ่งบทเพลงนะคะ เพลงนี้ก็ เป็นเพลงที่เข้ากับบรรยากาศมากๆเลยนะคะ
โอเคครับถอยนะครับถอยครับถอยถอย
ค่ะ ร้องกันได้ทุกท่านนะคะ
ถ่ายนี่อยู่ถ่ายนี่อยู่
แสงจันทร์นวลผ่อง นภาพราวพรางดังทองเมื่อมองแสนสุขอุรา
เดือนสวยสว่างพลางตา ฟ้าชื่นวิญญา จันทราจุมพิษทุกคืน
เห็นนภาสมรัก หวั่นใจนักเกลียงรักเลยไม่เชื่อ
ไม่ต้องกลัวเป็นอื่น รักพี่มีแต่ชื่นชื่นรักเรื่อยไป
คำก็รักสองคำก็รักน้องใครทราบนักรักมากเท่าไร
รักเจ้านั้นรักจนหมดใจไม่มีสิ่งใดมาเทียมพี่รัก
ครึ่งแผ่นฟ้านี้ได้ไหมพี่
สุดฟ้านี้ไม่ถึงครึ่งรัก
อยากจะเห็นดวงใจพี่นัก
เชิญน้องควักออกดูพี่ยอมสิ้น
หวั่นใจเหลือเอ่ย คำเฉลยดังร้อยลิ้น
เสียดายไม่สิ้น ลิ้นมีเพียงหนึ่ง ไม่ถึงร้อยพัน
ลิ้นหนึ่งยามนี้ วจี ยังตามไม่ค่อยจะทัน
หากมีร้อยจะให้ทั้งร้อยเสกสรร เพ้อลำพันแต่คำรักเอ่ย
คำก็รักสองคำก็รักน้องใคร สาบนะรักมากเท่าไร
รักเจ้านั้นรักจนหมดใจ ไม่มีสิ่งใด มาเทียมพี่รัก
ครึ่งแผ่นฟ้านี้ได้ไหมพี่
สุดฟ้านี้ไม่ถึงครึ่งลัก
อยากจะเห็นดวงใจพี่นะ
เชิญน้องควานออกดูพี่ยอมสิ้น
หวั่นใจเหลือเอ่ย คำเฉลยดังร้อยลิ้น
เสียดายไม่สิ้น ลิ้นมีเพียงหนึ่ง ไม่ถึงร้อยพัน
ลิ้นหนึ่งอย่างนี้ วจี ยังตามไม่ค่อยจะทัน
หากมีร้อยใจทั้งร้อยเสกสรร เพ้อลำพัน แต่คำรักเธอ ผมผมมาจืนมามายืนจีบคุณเล็กตรงนี้นี่แม่บ้านผมก็คงนั่งตาขวางอยู่ข้างล่างนะ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะเดี๋ยวสักครู่พบกันนะคะ
พบกับคุณหลิน